สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เจอเจอกับช่องอิ๋วรถครอบครัวของเรานะคะ อัปเดตสต็อกรถสวยสำหรับรถครอบครัวสวยๆเลยเดี๋ยววันนี้นะคะอิ๋วจะมีนะคะในส่วนของตัว Toyota Fortuner กับ Isuzu Mu X ค่ะ ใครที่มองหารถสวยๆสภาพดีนะคะ มองหารถเจ็ดที่นั่ง มองหารถที่แบบว่าอื้อหือราคาดีสภาพว้าว แถมยังฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้พี่ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ มองหารถประเภทไหนสไตล์ไหนนะคะ แล้วก็ชอบราคาประมาณเท่าไหร่ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดกับอิ๋วได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ สามารถทักแชทและแอดไลน์ได้ตลอดเวลาเลยพี่ๆค่ะ ใครที่มองหารถสวยสภาพว้าวนะ เรามาดูเลย ชอบแบรนด์โตโยต้าก็ได้หรือชอบแบรนด์อีซูซุก็ได้นะคะ บอกเลยทุกคันนี้สภาพแบบหืม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาดูคันแรกนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะ อาจจะมืดสักนิดนึงนะ บังเอิญว่ามาค่ำเนาะ เดี๋ยวอิ๋วพามาดูคันแรกกับคันนี้เลยนะคะ พี่ๆขากับเจ้า Toyota Fortuner ของเรานะคะ คันนี้สวยมากนะ สีดำดุดันค่ะ ราคาดี แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้เต็ม อ่า ได้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบเก้า ออปชั่นค่อนข้างที่จะมาเต็มและเป็นรุ่นขายดีนะคะสำหรับสเปคตัว V นะนะคะใครอยากได้รถสวยๆนะคะ อยากดูสภาพภายนอกภายในนะคะ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลย จำป้ายทะเบียนแคปป้ายทะเบียนแล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวอิวส่งรายละเอียดให้ดูทั้งภายนอกและภายใน เครดิตไม่มีปัญหาค่ะ รายได้เป็นสองเท่าค่างวดต้องการที่จะซื้อท่านเดียวแล้วจบลองทักเข้ามาไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนนะ หรือใครนะคะชอบรุ่นนี้ชอบสเปคตัวนี้ค่ะ เป็นตัวลีดเดอร์ของเราค่ะ คันนี้ล้านกับหนึ่งอ่าล้านกับห้าหมื่นเท่านั้นออกห้างป้ายแดงนะคันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้านะคะได้ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะไม่ใช้งาน เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนไม่เกิน สองหมื่น ผ่อนอยู่หมื่นปลายๆค่ะสนใจนะดูคลิปนะคะแล้วก็ แคปป้ายทะเบียนแล้วทักเข้ามาตามไลน์ได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามได้ตลอดไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจกันนะคะ มีเพียงหนึ่งคันนะตัวลีดเดอร์นะคะ ได้เป็นตัวนะคะ สองจุดสี่ ได้เป็นตัว V ค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะนี่ สองพันยี่สิบสอง ถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ ไมล์ที่นี่ไม่มีกรอแน่นอนมายังไงไปอย่างนั้นนะพี่ๆค่ะ หรือถัดมาค่ะ สำหรับตัว Mu X ของเรานะคะ สีดำดุดันเช่นเดียวกันใครนะคะต้องการหรือว่าชอบนะคะในส่วนของตัวแบรนด์ Isuzu คันนี้ออปชั่นมาเต็มโดยเช่นกันนะคะอ่าไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวพาดูนะคันนี้ราคาดีด้วยนะ ราคาดีด้วยผ่อนอยู่หมื่นปลายๆนะคะ ทักแชทแอดไลน์เข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวจะพาดูแบบคร่าวๆ ไวๆสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าโอ้โหมองหาแล้วชอบแบบรถฟรีดาวน์ได้อย่างนี้ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รถสวยๆนะคะ ไมล์แบบน้อยๆนะคะ แล้วก็ราคาหันลงมาจากป้ายแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะ ราคาดีรถที่นี่มี warranty มีการตรวจรถนะคะ คุณภาพของรถนี้ไม่ต้องห่วงสี่ดาวครึ่งห้าดาวแน่นอนนะคะ แคปป้ายทะเบียนแล้วทักเข้ามานะคะ ชอบหน้าไหนชอบสเปคไหนชอบอ่าสไตล์แบบไหนภายนอกภายในเครื่องยนต์นะคะ รายละเอียดนะคะ ดูสำเนานะคะ ดู เล่มทะเบียนดูได้หมดเช็คประวัติได้หมดรถที่นี่นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องเช็คประวัตินะได้หมดเลยนะคะไม่มีรถย้อมแมวมาแน่นอนการันตีเรื่องคุณภาพนะคะต้องที่เพชรยนต์แล้วติดต่อหาเซลล์อิ๋วอย่างคันนี้ค่ะตัว MU-X นะคะตัว หนึ่งจุดเก้า ค่ะคันนี้ตัว Elegant ไหมนะคะสวยมากนะคะราคาดีด้วยนะคันนี้ ลงมาจากป้ายแดงประมาณ สี่แสน อะลงมาจากป้ายแดงประมาณคร่าวๆนะ สี่แสน จัดไปเลยคันนี้น่าจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะนะคะคันนี้น่าจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ลองทักเข้ามาดูเดี๋ยวดูรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดให้เลยทุกคันนะอยู่สามารถดูรายละเอียดนะคะสามารถตอบได้ทั้งหมดนะคะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยหรือจะเป็นรุ่นนี้สเปคนี้เป็นตัว ดี วี ดี ค่ะนะคะเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว ดี วี ดี สีขาวมุกนะคะราคาเบาด้วยนะคันนี้ถือว่าอ่าราคาแบบกลางๆผ่อนแบบเบาๆนะคะตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวเนวิด้วยคันนี้เป็น ดีออนิกค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์หลักหมื่นคันนี้ไมล์หลักหมื่นค่ะนะคะผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะคะคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะคะสนใจอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์ตามข้อมูลที่ให้ไว้ได้เลยนะคะพี่ขาแคปป้ายทะเบียนแล้วทักเข้ามาได้เลยรถครอบครัวนะคะช่องอิ๋วรถครอบครัวนะคะพี่ขารบกวนติดตามไว้อิ๋วจะอัปเดตรถสวยๆสภาพดีที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะเป็นรถครอบครัวนะคะเป็นรถที่สามารถนะคะเช็คได้มาดูได้ติดต่อมาได้นะเข้ามาดูรถได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้เนี่ยโทรก็ได้ค่ะติดต่อทางไลน์ก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะหรือนะคะถ้าไม่ชอบสีขาวมุกจัดคันนี้ก็ได้ค่ะสเปคเดียวกันแต่เป็นสีดำนะคะรถที่นี่มีทุกคันพี่เห็นด้านหลังไหมสีแดงก็มีนะคะ Fortuner ก็มีหลายนะคะมีเยอะนะคะสต็อกนะคะรถเจ็ดที่นั่งของเราค่อนข้างที่จะมีเยอะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะยังมีสต็อกอีกอยู่โกดังก็มีอีกนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้ามองหารถสวยสภาพดีชอบเจ็ดที่นั่งพี่ต้องทักเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ที่ให้ไว้เนี่ยอยากให้ทักเข้ามาบ้างมากมากเลยกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะนะคะกดติดตามช่องไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะกดแจ้งเตือนอิ๋วอัปเดตรถสวยๆให้ทุกวันนะคะรถเกรด A ต้องที่นี่เลยเราจะเอารถเกรด B เกรด C มาก็ได้นะแต่ที่นี่บอกเลยไม่มีนโยบายทำเพราะฉะนั้นซื้อรถที่เนี่ยไว้วางใจได้มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะเรื่องของสถาบันการเงินมีมาให้เยอะนะคะมีให้ครบๆเลยนะคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบเราได้เงื่อนไขพิเศษจากสถาบันการเงินหลายๆที่หลายๆแห่งแถมยังได้รับรางวัลนะคะเรื่อง performance นะคะเรื่องหนี้เสียของเรานะลูกค้าที่เนี่ยเกรดดีนะคะแล้วก็ หนี้เสียไม่มีการเสียนะคะแล้วคุณภาพตัวรถนะได้รางวัลอันดับหนึ่งของประเทศเชื่อใจไว้ใจได้มาดูรางวัลได้นะคะที่บริษัทติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะอย่างคันนี้นะคะตัวสีเทานะคะไม่ค่อยมีมานะสีเทาดำไม่ค่อยมีเข้ามานะนานๆมีเข้ามาที่วันนี้จอดอยู่ที่นี่แล้วทักแชทแอดไลน์เข้ามาดูป้ายทะเบียนอ่ะให้เห็นชัดๆแปดสี่ศูนย์นะคะรีบเลยนะคะทุกคันฟรีดาวน์ได้หมดนะผ่อนอยู่หลักพันก็มีหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆก็มีขึ้นอยู่กับสเปคขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับเลขไมล์ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างแต่รถที่นี่บอกเลย ไม่สวยเราไม่รับเข้ามาพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมีตัดต่อตัดแต่งเครื่องเราไม่รับแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรถสวยสภาพดีเกรดว้าวๆแบบนี้นะคะต้องรีบทักเข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมนะพี่ๆช่วงนี้นะคะอ่ารถเนี่ย ราคานะค่อนข้างที่จะดีนะคะราคาค่อนข้างที่จะดีออกห้างป้ายแดงอ่ะโอ้โหพี่นะคะถ้าไม่มีเงินดาวน์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่อย่าคิดเลยว่าจะได้ผ่อนในหลักนี้แถมนะคะรถที่เนี่ยนะคะราคาหันจากป้ายแดงลงไปก็อย่างน้อยนะ สามสี่ แสนละต่อคันนะคะซึ่งได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะแล้วก็เงื่อนไขก็ง่ายๆฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากนะคะเงินดาวน์ที่จะไปใช้กับป้ายแดงพี่ขา นำมา นำมาต่อยอดดีกว่าเอาไปต่อยอดเสริมเพิ่มเติมธุรกิจดีกว่านะคะได้รถดีๆได้วารันตีด้วยจากที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะต้องการหารถครอบครัวไว้ใช้นะคะลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างต่างจังหวัดซื้อได้รถสไลด์มีบริการนะคะแล้วก็นะคะเรื่องเอกสารนะเจ้าหน้าที่ไปหาถึงหน้าบ้านไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างย้ำอีกทีกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้อยู่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนชอบคันไหนแคปหน้าจอเข้ามาหรือทักเข้ามาสอบถามบอกว่าชอบสเปคนี้มีหรือเปล่าแล้วพี่อาชีพประมาณนี้ทำได้หรือเปล่าลองสอบถามกันเข้ามาดูไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า